ครับสวัสดีครับชาวโคกหนองนานะครับ นกลักป่าปลาลักน้ำนะครับโคกหนองนานกลักนา โคกหนองนานกลักป่าปลาลักน้ำ ลุงตุ้ยครับ รับขุดบ่อ ขุดโคกหนองนานะครับ ในนามของบริษัท SP นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ 0617639999 นะครับลุงท็อปนะครับ ก็ขอฝาก ไว้ด้วยนะครับชาวโคกหนองนานะฮะท่านใดสนใจครับ รับขุดโคกหนองนานะครับ นี่ก็เป็น คลิปนี้ลงให้ดูเป็นการปรับแปลงนาครับเนี่ยลอกนาให้ ลอกหน้าดิน ปูให้เป็น หน้าดินอยู่บนผิว ของพื้นนานะครับเป็นหินลอกหินออกก่อนแล้วก็ เอาดินปูให้นะครับเอานาดินปูให้ครับ ทำเสร็จแล้วก็สามารถเอาข้าวมาหว่านได้เลยนะครับนี่ฮะทำให้อย่างดีครับ ชาวโคกหนองนาก็ เข้ามาดูได้เลยครับ ว่าขั้นตอนเราทำงานเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะฮะ ทำให้ดีครับทำให้ดี ทำให้ดีสิ่งที่ดีๆก็คือลูกค้าจะได้รับสิ่งดีๆและเราก็เป็นผลงานดีๆให้กับลูกค้านะครับนะฮะ เอาหน้าดินขึ้นมา คุมให้ครับ เพื่อความเจริญงอกงามของข้าวนะครับ นะฮะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวโคกหนองนาก็ นี่ครับมีที่ปลูกบ้านมี ที่ปลูกข้าวมีที่ปลูกต้นไม้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นคันนานะครับคันนาสุดแล้วฮะเนี่ย เริ่มเป็นคันนาแล้ว คันนาก็จะทำให้ หลังคันนาก็สักเมตรหนึ่งอะครับ หลังคันนาเนาะ เพื่อเป็นการไว้ ปลูก ต้นไม้ได้ครับหลังคันนาเนี่ยปลูกต้นไม้ปลูกพริกปลูกมะเขือได้ครับ กินได้นะฮะ จะเป็น คะนาทองคำนะครับเรียกคะนาทองคำ ให้เกิดประโยชน์ใช้สอยได้นะครับคันนานะฮะ หน้าดินแปลงนี้ดีแน่นอนครับเพราะว่า สังเกตดูจากการที่ว่าธรรมชาตินะครับ ดินดำๆแล้วก็พอขุดเสร็จปุ๊บจะมีพวกนะครับพวกนกพวกอะไรเนี่ยมาคอยกินไส้เดือน ถ้าดินแปลงไหนมีไส้เดือนก็แสดงว่าหน้าดินนั้นดีนะครับ ดินดีมีไส้เดือนนะครับ ตามหลักการนะครับ ปั้นคะนาทองคำให้เจ้าของที่นะครับ ให้เกิดประโยชน์ ในการปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกอะไรก็ได้นะครับบนคันนานะฮะ เกิดประโยชน์ใช้สอยได้ครับ ครับแล้วก็เก็บหน้าดิน มาใช้ประโยชน์นะครับ ปั้นคันนา ไปปลูก อะไรกินได้ ถ่ายคลิปลงไว้ให้เจ้าของดูด้วยครับเนี่ยทำไปก็ถ่ายไป เพราะว่าเจ้าของอยู่กรุงเทพครับ ก็พยายามจะถ่ายลงให้ทุกแปลงแล้วครับเพราะว่า เขาไม่มามีเวลาอยู่ดูเราเนาะเราก็ถ่ายว่าเราทำอะไรให้เขา เขาเห็นแล้วเขาก็โอเคครับเนี่ยถ่ายให้เขาดู ใน YouTube ครับช่อง YouTube ถ่ายแล้วก็ลงไว้นะครับ เขาดูนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็เข้าไปดูครับ ลุงตุ้ยขุดโคกหนองนาครับ เข้าไปดูได้เลยครับ ทาง YouTube นะฮะ ติดต่องานก็เบอร์โทรที่บอกไปแล้วครับเบอร์ลุงท็อปเลยครับ 0617639999 นะครับ ติดต่อโดยตรงครับ ลุงท็อปนะครับ เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีครับคลิปนี้นะฮะ เป็นงานขุด โคกหนองนาครับ ขั้นตอนการทำงานของแมคโครนะครับโคกหนองนานะฮะ โคกหนองนานกลักป่าปลาลักน้ำนะครับ จะมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ จะเสร็จแล้วครับ ทำแปลงนานะครับอันนี้ปลูกข้าว ครับ เสร็จแล้วครับแปลงนานะครับเนี่ยฮะ ปลูกข้าวนะครับ ที่ปลูกข้าวแปลงนานะฮะ ต่อไปเราก็จะมา ขุดสระให้ตรงนี้ครับ เป็นสระรูปดอกไม้นะครับ ซึ่งทาง ช่าง ผู้ชำนาญการของบริษัทของเราก็มาทำการปักหลักให้แล้วนะครับ นี่ครับหลักนะฮะนี่ฮะ หลักแดงๆนะครับ ปักหลักให้แล้วครับ เราก็จะทำการขุด ให้เจ้าของแปลงวันนี้เลยครับ